สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเอ่ย
นีน่าค่ะ
แฮมนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะไปเวฟกันค่ะ
คืออะไรคะ
เวฟก็คือผับอันดับหนึ่งของไต้หวันค่ะ
อันดับหนึ่งเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
จริง
โอ้
อันดับ top อะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
很细哦，那他到底会不会来救我啊？
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะ แถวๆ101นะคะ ตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา
ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 43
ค่ะ
หนาวชิบหนาวโคตร
หนาวค่ะ หนาวมาก
หนาวมาก
แล้วดู outfit แต่ละคน
We are like doing YouTube thing ใช่ค่ะ
สั้น มาก ตอนนี้ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลยนะคะ ตอนนี้เรา
เงียบเชียบ แต่ว่าร้านยังมีแบบความสว่างของร้านอยู่นะคะ
เชื่อทุกคนฟังนะคะทุกคนนะคะจะอยู่ที่นั่นหมด ก็เลยตรงนี้ก็เลยไม่มีคน
ใช่ค่ะ
ทุกคนไม่บอกเลยนะคะ ว่าเขากำลังบ่นอะไรเขาบ่นถึงผู้ชาย
ก็คือคนคุยเขานะคะ กินข้าวอยู่ วันนี้เราอยู่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไทเปซินยี่ชีค่ะ
ค่ะ เรามาทำอะไรคะ
เรามาคลับค่ะ
อู้ซึ่งมันก็คือ
เวฟค่ะ
อยู่ตรงนี้นี่ นี่
Why I wear so
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ข้างใน
เวฟ
เวฟแล้ว เสียงดังมาก
เสียงดังมาก
อันนี้นะคะอยู่ในห้องน้ำของผับนะคะ เพราะว่าข้างนอกเสียงดังมากก็เลยแบบ อัดมาให้ดูไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าพูดอะไรก็แบบ ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้ว ก็แบบคนก็เริ่มเยอะนะคะ คือเราเข้าก่อน5 ทุ่มเนี่ย คือถ้าเกิดเข้าก่อน5 ทุ่มอ่ะมันจะฟรีนะคะ แล้วก็ ที่เวฟเนี่ยคือ เสียงดังมากได้ยินไหมทุกคนเสียงดังมากจริงๆ ก็คือ ที่เวฟนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาก่อน5 ทุ่มเนี่ยก็จะฟรี แต่ว่าถ้ามาหลัง5 ทุ่มเนี่ยก็จะเสียกันคนละ500แล้วก็ เครื่องดื่มนะคะก็คือแบบเราสามารถเติมได้ไม่อั้นเลย ก็คือโชว์ ticket แล้วก็โชว์ป้ายให้เขาดูนะคะ ก็จะดื่มได้ไม่อั้นเลย นี่ห้องน้ำ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกตอนเที่ยงคืนให้ทุกคนดูกันค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะคนที่ดีกว่านี้
โอเคค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากเวฟนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 3
ตี 3จ้าจะตี
สนุกมาก <laughs> คือแบบเราแนะนำไหม
อ่าสำหรับใครที่อยากมาหาคู่เนี่ยนะคะ
เออ
คุณได้คู่แน่นอนจ้ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คู่แท้หรือเปล่า
คู่นัดเย
อ่ะรีวิวผับได้ไหม
เออเอาไป
เราเดินออกไปไกลๆหน่อยไหมจะได้แบบเรียกรถ รีวิวข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ข้างในนะคะมีแต่บุหรี่
ใช
บุหรี่เยอะเห่ล้า
คือแบบ
มือปลาหมึก
จริงจริง
นัดเย
คือแบบแต่ว่าฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่เล่นด้วยเขาก็โอเคนะ
อะไร เออเออใช่เขาอยู่คิดว่าเพราะว่าอากาศมันดีอ่ะ
เออเออ ใช่แล้วบอดี้การ์ดหล่อมาก
อ่ะก็ได้
จริงฉันว่าบอดี้โอ๊ยดูเราฟ้ามาก
โอ้ย น่ากลัว
<laughs> น่ากลัวโอเคฉันว่าเราไปเดิน เดินตรงถนนฝั่งนู้นไหม คือแบบ คือว่าข้างในอะเสียงดังมากนะคะ แล้วคือ
แล้วถ้าเราเรียกแท็กซี่จากตรงไหน
ตรงนู้นไหม หรือเราเรียกตรงนี้หรือว่ายังไงแต่ว่า
แท็กซี่ตรงนี้มันจะคิดเพิ่มป่ะ
จริงจริงจริงฉันกลัว
อมไปเรียกเหอะเรียก
อืม คือว่ารีวิวผับได้ไหมคะนีน่า
รีวิวผับนะคะสำหรับฉันฉันให้6
ทำไมคะ
กูชอบผับที่ไทยมากฉันชอบผับที่ไทยมากกว่า มันอะ feel เด็กๆมาสนุกกันอะแต่ผับอันนี้มันแบบ
อืม
มีทุกเชื้อชาติทุกชนเผ่า
อ่าใช่ใช่แบบต่างชาติข้างในเยอะมากนะคะแบบ
จริงค่ะ
ไทยจีนเอ้ยไม่ใช่ไทยเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นเยอะมากนะคะวันนี้
ถูกจ้าอย่างไม่คนนี้เขาตกหนมญี่ปุ่นได้นะคะคนนี้
โอ้ยอย่าพูดค่ะ <laughs> คือแบบญี่ปุ่นเยอะมากแล้วก็
<laughs>
ฝรั่งก็เยอะนะ
เจอฝรั่งก็มีแต่ฉันรู้สึกว่า คนเอเชียด้วยกันอะเยอะ
ใช่มีสิงคโปร์ฮ่องกงด้วยเอ้ย
เออสิงคโปร์ฮ่องกง
ใช่แล้วแบบ
คนหล่อก็เยอะ
คนหล่อเยอะนะคะแต่ว่า
แต่เป็นคนหล่อแบบ <laughs> หล่อแบบ
แบบ แบดแบด
หล่อแบบ หล่อแบบอุบาท
อุบาทหล่อแบบอุบาทคืออะไรก่อน แท็กซี่เยอะมากเลยอะเธอ
แต่ว่าฉันว่าเขาจะคิดเพิ่มอะจริงๆนะ
ใช่ คือ
เรียกก็ได้ไม่เป็นไร
คือแบบว่า อ๋อข้อดีของผับนี้คือแบบว่าเครื่องดื่มไม่อั้นนะคะ
ถูกค่ะ
ข้อดีอันนี้คือเครื่องดื่มไม่อั้นห้องน้ำ
สำหรับใครสายดื่มก็เอาเลยจ้ะแนะนำ
ใช่ ห้องน้ำก็สะอาดมาก
เอาห้องน้ำสะอาดถูก
เออแล้วแบบบริการดูแลดีมากคือแบบว่า
ใช่ข้อเสียคือเหม็นบุหรี่ชิบหาย
จริงคือแบบขนาดป้ายบุมีแบบว่าป้ายห้ามสูบบุหรี่อ่ะคุณ
เออ
ก็สูบกันข้างหน้าเลย
เออไอ้เหี้ย
แล้วแบบ สำหรับใครที่ไม่ชอบกินบุหรี่นะคือไม่แนะนำให้มาเลย
ถูก
แต่ถ้าเกิดคือคุณได้คนทนได้เนี่ยก็พอได้อยู่
ถูก
แต่รู้สึกว่าตอนเรามาตอน4 ทุ่ม5 ทุ่มอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม อ่อมเกินจ้าแต่สำหรับใครสายประหยัดก็แนะนำไม่ต้องเสีย 500แต่คุณคะฉันว่าคุณต้องเรียกรถก่อนค่ะ
อ้อม ใช่ ใช่ ค่ะเดี๋ยวเรียกรถก่อนนะคะเดี๋ยวเรา
ก่อนที่เราจะไม่มีรถไปหาที่นั่น
เดี๋ยว
หนึ่ง
เราคุยกันต่อบนแท็กซี่นะคะ
จ้า
ตอนนี้พวกเรา
เหมือนคนละคนนะทุกคน ทุกคนอย่าไปเชื่อแฮมร่างนี้ มันมี8 ล้านล้าน
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่บนแท็กซี่นะคะ
ใช่
กำลังจะไป กำไปไหน
กำลังจะกลับห้องแฮมค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว แฮมให้วันนี้แฮมให้นีน่ามาเป็นแขกรับเชิญพิเศษที่ห้องแฮมนะคะ
จะเชิญพิเศษโอ้ยเป็นเกียรติจังเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นเกียรติจังเลยค่ะกว่าจะลากคนแถวนี้กลับห้องได้โอ้ยสภาพ ฉันเหนื่อยมากนะ
อืมหรือเราควรรีวิวต่อไหม
มันค่อยตื่นมารีวิวพรุ่งนี้ก็ได้
นะคะ
วันนี้เราค่อนข้างจะ โอ้ กูจะ crazy
plan ของเราตอนนี้ก็คือกลับห้องนอนนะคะอาจจะยังไม่ต้องอาบน้ำ
ถูกค่ะ เอาให้ถึงห้องก่อนนะคะตอนเนี้ย เอาให้ถึงห้องก่อน
ใช่ค่ะ
เออเพื่อนฉัน
ถือว่ามันมากนะใช่ไหมนีน่า
จ้า มันจริงๆ
มันอยู่ มันมาก
เหมือนฉันมาคุมพฤติกรรมคนเมาสองคน
แต่ว่าฉันว่าฉันเมาแบบมีสตินะ
จริงเหรอ
เออแล้วตอนนี้ฉันแบบฉันว่าฉันสากแล้วอะ
สติเกือบขาดอ่ะ
ใช่เกือบขาด
อืม จริงๆสติเกือบขาด
แต่เพื่อนเธออีกคนนะขาดเลย
อันนั้นขาดจริง
คือตอนนี้ทุกคนแบบอาจจะเห็นว่าเราเหลือกันสองคนนะคะจริงๆเรามากันสามคน
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนเราคนหนึ่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ยอย่า คนหนึ่งนะคะเมาจนสติหลุดกลับห้องไปกับผู้ชาย
แต่ว่ายังเป็นผู้ชายที่เรารู้จัก
เออเป็นผู้ชายที่เราสาว
เออ
เสินเฉียนเฉิงเฮียนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราสองคนก็ไม่มีใครรับกลับนะคะ เราก็กลับกันเอง
แหม มันก็จะมีผู้ชายชวนกลับห้องมาเท่าไหร่เราปฏิเสธหมดจ้า
อ๋อใช่ แต่คือแบบผู้ชายที่นี่นะคะ คือเขาก็จะเดินเข้ามาถามเนาะว่าแบบเหมือนอยากกลับห้องเขาไหมหรือแบบ หรือว่าแบบอยากไปดื่มที่โต๊ะเขาไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบปฏิเสธเนี่ยคือเขาก็จะไม่แบบมาตื้อนะคะ ก็แบบ
อืม
คำไหนคำนั้นคือแบบโอเคพูดรู้เรื่องอ่ะเออใช่ไหม เออคือแบบเนี่ยนางนะคะมี หนุ่มที่เนี่ย ชวนเปิดไปแบบไปนั่งที่โต๊ะแล้วแบบ คือด้วยความที่นางไม่รู้ไงไม่ได้ยิน
ฟังไม่ออก
เออนางก็พยักหน้า
ได้เลย ก็นึกว่าถามว่าแบบเฮียอะไรไม่รู้
ฉันตกใจมากฉันตกใจมากบอกเลยก็แบบวันนี้เราไม่ได้เสียค่าอะไรยกเว้นค่าล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์เสียแบบงง
ใช่คือค่าล็อกเกอร์อะ
ๆแต่จริงๆเราเสียแค่อันเล็กรอบเดียวก็จบแหละ
ไม่แต่ว่าเธอครั้งแรกอะมันมีกระเป๋า
50 ต่ออะไรวะ
กับ กระเป๋ากับเสื้อกันหนาวเพื่อนเธอด้วยไง
อ๋อเออ
เออคือล็อกเกอร์นะคะถ้าเกิดเป็นอันใหญ่อะ100
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นอันเล็กอะ50แล้วคือ สิ่งที่ตลกไปกว่านั้นก็คือเราเสียค่าล็อกเกอร์อันใหญ่อะสองรอบก็คือเสียไป200
โอ้ยคือเสียแบบงง
จริง
ๆเอาจริงๆมันจ่ายเงินซื้อน้ำยังได้
ใช่ แต่น้ำที่เนี่ยด้วยความที่แบบ
เออมันฟรีอ่ะ
มันก็ฟรีอ่ะแบบถ้าเกิดคุณไม่ได้สั่งเป็นเซตใหญ่ๆอ่ะเออไม่ได้สั่งของกินอย่างเงี้ยคือมันก็มีเมนูหลายอย่างให้เลือกอยู่นะคะแต่ด้วยความที่แบบ
อืม
อยู่ข้างในอ่ะเราก็ไม่ได้แบบถ่ายออกมาให้ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ถือว่าโอเค อาจจะเป็นที่หนึ่งเพราะว่าแบบเครื่องดื่มฟรีอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะทุกคน ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่
ถือเป็นครั้งแรกที่ดีค่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่
ดี
ครั้งแรกนี่6 เต็ม 10นี่ไม่ง่ายนะ
<laughs> อืมมาถึงครั้งแรกในไต้หวัน
ฉันว่า ครั้งแรกในไต้หวันนะคะแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับไทยล่ะ
ฉันชอบไทยมากกว่า
ทำไม
เพราะมันสนุก เพราะมันเปิดเพลงแบบเปิดเพลงเต้นที่แบบมันอะแบบช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉัน
อืม เออ ใช
นี่คือ่เปิดเพลงเฮียแล้วก็กว่าจะเปิดเพลงดีๆก็แบบปาไปแบบ
ตีสองตีสอง
เออตีสองตีสามอ่ะ
อืมใช
เพลง่ดีก็จริงแต่แบบไอ้เฮียรีมิกซ์อะกูร้องตามไม่ได้เลย
ใช่ใช่
ตื้อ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 
เอาเป็นว่าแบบ เอาเป็นว่าแบบเพลงถือว่าใช้ได้แต่คือต้องมาดึกๆอ่ะแบบประมาณ
อืม
ตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดตีสองตีสามเราก็จะเสียกันคนละ500แล้วไง
เออใช่ ใช่ซึ่งมันก็ไม่คุ้ม
ใช
เพ่ราะงั้นก็แนะนำว่ามาเหมือนเราแต่มันก็จะอ่อมหน่อยถือว่าไปนั่งทำสมาธิ
ก็จะออก ถูกต้อง
ก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ปวดขามาก
ใช
รีวิวสิ่คะชอบผู้ชายคนไหนสุดคะเฮเลนาหลังจากตกมาประมาณ 8 ล้านคน
โอ๊ย ไม่พูดละ
<laughs>
เออฉันไม่พูดละ
ใช่หนุ่มญี่ปุ่นตาหวานหรือเปล่านะ หรือหนุ่มญี่ปุ่นผมหย่อย
ของอีไม่เอา โอเค ฉันว่าเราปิดคลิปเลยไหม
ปิดค่ะ
ปิดเลย บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ